มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แจ็คสันหวังกลับไทยตามสัญญาพร้อมทั้งอัปเดตอาการป่วย เป็นอีกหนึ่งศิลปินเคป๊อปนะคะที่โด่งดังมากในตอนนี้สำหรับแจ็คสันหวัง และเป็นที่ตื่นตาตื่นใจมากๆในครั้งนี้ค่ะ เมื่อศิลปินระดับโลกอย่างแจ็คสันหวังมานั่งแท่น lead mentor ในรายการหนึ่งของประเทศไทยนะคะ แจ็คสันหวังได้เผยความในใจไว้ว่า เป้าหมายคืออยากจะให้เป็นที่ของคนที่มีความฝัน และมี passion ในสิ่งที่ตัวเองทำให้ทุกคนได้มาโชว์ศักยภาพ และก็ปลดล็อกตัวเอง ให้อิสระ และที่ตนเองให้ความสำคัญไม่ใช่ skill หรือว่าทักษะการร้องการเต้น เพราะเชื่อว่าทุกคนสามารถพัฒนาได้ สิ่งที่ท้าทายและน่าสนใจคือการดึงเอา character ของตัวเองออกมา อยากให้เวทีนี้เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้เยาวชนเอเชีย เพื่อให้ทุกคนเป็นตัวเองที่ดีที่สุดและโชว์ศักยภาพด้วย แจ็คสันเองยังบอกว่าตนเองตั้งใจมาไทยทุกปี ขณะที่มี plan จะซื้อบ้านที่ไทย แจ็คสันเองบอกว่าส่วนตัวยังไม่มีบ้านที่ไหนแบบจริงจัง แต่ก็มี plan จะซื้อบ้าน จะเป็นที่ไทยหรือว่าเซี่ยงไฮ้ก็ต้องรอติดตาม และยังได้เผยถึงเรื่องสุขภาพว่า ส่วนเรื่องสุขภาพตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว ตอนนี้ก็รักษาตัวเองอยู่ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง ก่อนจะพูดภาษาไทยว่าสบายดีครับ เมื่อแฟนคลับได้ยินก็ทำเอาแฟนคลับหายห่วงกันเลยทีเดียวนะคะ แจ็คสันหวังกลับไทยตามสัญญาพร้อมอัปเดตอาการป่วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ